สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันนี้กะทิพามาเก็บยอด Hopfen เนาะพี่น้องเนาะนี่เออเดี๋ยวจะเอาไป ผัดกินจักนิดจักหน่อยเนาะ กำลังงามๆเลยพี่น้องจ๋าดูสิ ยอดอวบๆงามๆเลยนี่ Hopfen เนาะ รสชาติก็ คล้ายๆยอด ยอดบวบอะไรเนี่ยแหละพี่น้องนี่นี่เกิดอยู่ข้างรั้วเลยเนาะ กินได้พี่น้องอันนี้ กินทุกปีเนาะกินแต่ กินแต่ตรงที่มันงอกข้างรั้วตัวเองเนี่ยเนาะพี่น้องจ๋านี่ ยอดอวบๆสวยๆเลย วันนี้แวะมาดูสวนจักนิดหนึ่ง เห็นยอดมันงาม ก็เลยจะเก็บไปพัดเนาะพี่น้องเนาะนี่ นะงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ไก่ก็หนาสดนี่ ริมรั้วก็มีผักให้เก็บให้กินเด้อพี่น้องเด้ออยู่เยอรมัน นี่ Hopfen Hopfen ก็ที่กินอยู่เนาะ แล้วก็จะมีกระเทียม กระเทียมป่าด้วยเนาะพอดีเพื่อนสาว เอามาฝากช่วงที่เข้ามาเที่ยวในเขตที่กะทิอยู่มันไม่มีเนาะพี่น้องเนาะ ยังซื้อกินเอาสำหรับกระเทียมป่า แต่ว่ากะทิก็ได้จากเพื่อนเอามาให้ปลูกนิดหนึ่ง กำลังงามเนาะเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ก็คือ เก็บพอแต่เอาไปกินแต่เองเนาะนี่ เห็นไหมเราะข้าง รั้วข้างสวนก็สามารถที่ จะเก็บกินได้เนาะพี่น้องนี่สำหรับ ผัก Hopfen เดี๋ยวดอกดอกของเขานี่เอาไปทำเบียร์ได้เนาะพี่น้องดอกเขาจะเป็น กีบชั้นๆซ้อนกันเป็นพวง สีเขียวเนาะ เดี๋ยวเวลาที่เขาดอกก็ที่ก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือ ให้ดู ในช่วงที่เราเก็บ ยอดของเขาไป ทำเมนูเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเห็นอย่างนี้เราแบบ นึกถึง ตำลึงบ้านเองเนาะยอดบวบ ที่มันงอกอยู่ข้างรั้วนะพี่น้อง สวนบ้านเขาก็มีคือกัน ก็จะเป็นผักแบบนี้เนาะ เข้าไม่กินแต่ว่ากะทิก็กินอยู่เนาะเพราะว่า กินทุกปีก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ปีนี้ก็เลยจะ กินอีกเนาะพี่น้องนี่ยอดอวบๆสวยๆ เราจะเอาไปกินเท่านี้พอเนาะพี่น้องเนาะนี่ สำหรับ Hopfen ของเรานี่เห็นไหม สวยๆเลยจ้ะเดี๋ยวกะทิจะ พาไปดู เอ่อ กระเทียมป่าที่ปลูกไว้เนาะมีนิดหนึ่งนี่ ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็ที่ขออนุญาตถอดเอ่อ ที่ตั้งกล้องเนาะจะได้ จับให้พี่น้องดูชัดๆนี่มันจะเป็นเป็นเครือแบบนี้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เป็นเครือขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ นี่ ใบก็จะเป็น สาม สามแฉก มีเหมือนมีขนนะนะนิดๆเนาะ นี่อร่อยพี่น้องรสชาติถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยเนาะ อืม ที่ก็พามา ทักทายอยู่สวน ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูกระเทียมป่า นิดหนึ่งเนาะ อืมอันนี้บรรยากาศสวนเนาะพี่น้อง นี่ บรรยากาศสวน ปลูกของไว้หลายอยู่ อันนี้ก็สตรอเบอรี่นี่ อันนี้เป็นกระเทียมป่าเห็นไหมเนี่ย ได้มานิดหนึ่งเนาะนี่ สำหรับกระเทียมป่าของเราก็มีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ปลูกใส่ กระคุดำนี่บรรยากาศรอบๆสวนของ กะทิเนาะนี่ งามไหมพี่น้องดูดีเนาะ เลยแวะมาทักทายเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ดา เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำ เมนูแซ่บๆกินกันเนาะ บ๊ายบาย